ฮัลโหล สวัสดีครับ กับผมกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับนี่เลยครับเซต hand tool จาก DEWALT นะครับ เกี่ยวกับงานเหล็กนะ อันนี้เป็น part 2นะครับ part แรกเดี๋ยวลองติดตามดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลองดู part แรกได้นะครับ ใน part นี้นะครับมีเครื่องมืออยู่ 4 ตัวนะครับ ดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า Three Blade Crimper นะครับ ก็ถ้าดูจากในรูปก็คือเขาทำหน้าที่ในการดัดเจ้าตัวพวก เหล็กหรือสังกะสีอะไรพวกนี้นะครับให้เป็นทรงแบบนี้นะครับนี่คือหน้าตาเขานะครับจับดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับปลดลงครับปุ๊บเห็นไหมครับทำให้คุณสามารถทำงานด้วยมือเดียวได้ง่าย ๆ เลยแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับอย่างเท่แล้วก็เขาบอกว่าดีไซน์ตรง grip นี้นะครับทำให้เนี่ยตรงนี้ที่เขาออกไปเนี่ยนะครับทำให้เราใช้กล้ามเนื้อน้อยลงนะครับก็คือใช้กล้ามเนื้อใช้แรงบีบเนี่ยน้อยลงนะครับ มันทำให้เราเนี่ยกระชับเข้าไปนะครับทำให้เรากำได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับ ตรงนี้การออกแบบนะครับข้างในมีสปริงนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ แต่ไม่แข็งนะครับ เนี่ยกำลังดีมากก็คือทำให้ตัดได้ smooth มากนะครับ อันนี้คือดีไซน์ที่เขาบอกมานะครับ นี่แล้วก็ดูตัวปากเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ตัวนี้ทำจากเหล็กที่มีความเหนียวความทนนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เรื่องความทนทานนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองกับสังกะสีนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ ฟืบ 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 เห็นไหมครับว่าตัวมันเนี่ยมันจะโค้งไปเรื่อยๆนะครับ โค้งไปเรื่อยๆแบบนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะมันจะทำไว้เพื่อให้เราสามารถดัดโค้งมันได้ง่ายนะครับ ดัดโค้งพวกสังกะสีพวกอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นลอนๆอย่างนี้นะครับ นี่ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกนะแล้วก็มันสามารถโค้งเป็นวงกลมได้เลยนะ อาจจะทำเป็นท่อตัวรัดปลายท่อเพื่อไปต่ออะไรเงี้ยนะครับ พวกงานสังกะสีนะครับ หรือจะไปโค้งเพื่อไปบังอะไรอะไรเงี้ยนะครับ มันจะอยู่ตัวเลย ไม่เหมือนเราเอามือดัดนะ ไม่เหมือนเราเอามือดัดใช่ไหมครับมือดัดเนี่ยยังไงมันก็ไม่อยู่มัน ก็ปล่อยใช่ไหมครับ นะฮะแต่ตัวเนี้ยมันจะโค้งเลยเราเอาไปบังอะไรได้นะครับ ไปครอบอะไรสักอย่างนะครับ อยู่ทรงนี้ สมมติว่าเราอยากได้ตรงนี้โค้งแล้วเราก็เถิบมาแล้วก็ตรงนี้โค้งแล้วก็ มาดัดแล้วก็มาดัดตรงนี้ต่อนะครับ ให้ตรงนี้มันโค้งลงอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยนึกออกนะ พอนึกออกแล้วนะพอนึกภาพออก คือผมไม่ทางช่างพวกนี้ อันนี้น่าจะเป็นพวกช่างหลังคาหรืออะไรเงี้ยจะอาจจะนึกออกก็ได้นะครับเวลาเก็บก็แบบนี้ เท่ดีนะ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Snap Lock Punch นะครับ ก็คือเจาะเป็นรูเลยนะครับ เป็นแบบนี้ เป็นรูเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมปลดล็อก แบบนี้ อันนี้แข็งหน่อย ดีไซน์เดียวกันหมดเลยนะครับตัวนี้ทำหน้าที่เจาะรูใช่ไหมครับ ลองเจาะดูหน่อยสิหนึ่งสองสามปุ๊บ นี่มันจะซอกเข้าไปเป็นรูแบบนี้ สบายเลยนะ ผมไปดูตัวนี้มานะครับ ไปดูใน YouTube มานะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะเห็นแต่ของฝรั่งนะตัวนี้นะครับ ก็คือเขาเอาไว้สำหรับทำการ snap ตัวนี้นะครับ พอเราเจาะเป็นรูปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเห็นไหมครับ มันจะ ปูดขึ้นมาแบบนี้ ที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเขาจะทำพวกเป็นท่อนะครับ เป็นท่อเป็นเหลี่ยมๆนะที่เป็นใช้พวกสังกะสีหรือว่าเป็นอลูมิเนียมบางๆอะไรเงี้ยนะครับเหล็กบางๆ พวกช่องอากาศหรือว่าช่องแอร์อะไรเงี้ยนะของฝรั่งนะครับที่ผมเห็นนะครับ เขาก็จะใช้ตัวเนี้ยนะครับในการเจาะตัวเนี้ยเขาพอเขาเจาะแบบนี้เสร็จเขาก็จะสอดเข้าไปนะครับ มันก็จะดึงไม่ออกนะครับ มันเหมือนมันติดนะครับ มันเหมือนติดอยู่ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมยังไม่เห็นว่าของคนไทยเอาไปใช้ในงานแบบไหนนะครับ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ทาง DEWALT ก็กำลังจะนำเข้ามานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีช่างทางไหนทำอยู่นะครับ พวกงานสังกะสีงานเหล็ก บางๆอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวนี้ใช้เหล็กนะครับ CRV Steel นะครับ ตัวนี้นะเหล็กค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็เหนียวนะครับ อันนี้เป็นปากสั้นนะครับ เป็นปากสั้นนะครับ แล้วก็เขาบอกมาว่าตัวนี้ตัดได้หลายทิศทางนะครับ ไอตัว ปากกาไอตัวกรรไกรตัดเหล็กเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันตัดได้ทางเดียว นะครับ มันตัดแบบทางเดียว พอจะดัดไปอีกทางนึง เอ้ย มันไม่ได้ว่ะ มันไม่ถนัดมืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวคีมตัวนี้นะครับ มันสามารถตัดได้ทั้ง 3 ทิศทางเลยนะครับ จะเอียงซ้ายเอียงขวาจะตัดตรงก็ได้นะครับ ตัวปากนี่นะครับเขาจะมีสเกลให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงปลายของด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีหยักๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับนะครับเขาบอกว่าตัวนี้จะทำให้เวลาตัดแล้วเนี่ยตัวปากกับตัวชิ้นงานนะมันจะไม่เลื่อนหลุดกันนะครับ เพราะว่าตัวหยักๆเนี่ยมันจะคอย snap ตัวชิ้นงานให้มันอยู่กับปากนะไม่เลื่อนลองดูนะครับ นี่ได้ความรู้สึกของความหยักตรงนี้นะพอกดไปมันจะกรึบไปเลยนะครับ แล้วดูแผลนะครับเห็นไหมครับ แผลมันจะมีรอยนิดๆเห็นไหมครับ รอยนิดๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับเห็นไหมครับตัดง่ายเลยนะครับ เนี่ย เพราะด้วยความที่ปากมันเล็กนะครับ มันจะซิกแซกง่ายนะครับ เพราะถ้าปากยาวๆเนี่ยบางทีมันติดนู่นติดนี่นะครับ แบบนี้นะค่อนข้างเจ๋งเลยนะตัวนี้ตัดง่ายตัดสบายนะครับ พอดีว่าผมไม่มี เหล็กที่มันหนากว่านี้ ตัวสุดท้ายตัวนี้ตัดง่ายใช่ไหมครับ control ง่ายเพราะว่าปากมันสั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนกันเลย เป็นปากยาวนะครับ เป็นปากยาว ตัดเหมือนกัน เขาบอกว่า more cut ก็คือตัดได้มากกว่านะในการตัดแต่ละครั้งเนี่ยคือมันจะตัดกินได้มากกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วนะครับ ตัดได้ทุกทิศทางเหมือนกัน แต่อันนี้นะผมว่านะเหมาะกับการตัดยาวๆมากกว่านะครับเนี่ย ตัดดีตัดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับทิศทางดูนะครับ ต้องใช้ปลายๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกใช้นะตัดดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีหยักๆเหมือนกันนะครับ ปลายเป็นหยักๆเหมือนกันเลย ชุดนี้นะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ ตรงนี้มีรูให้คล้องสายคล้องอะไรได้นะครับ มีทุกตัวนะครับ เหลืองดำนะครับ แล้วก็วัสดุที่เลือกใช้แต่ละตัวก็เหมาะกับงานนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปนะสำหรับการรีวิวเจ้าเครื่องมือ 4 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกรหัสอีกทีนึงเพื่อความชัวร์เวลาไปหานะครับในตัวนี้ DWHT นะครับ 14687-0 นะครับ ตัวนี้ ตัวที่เป็นดัด ส่วนตัวที่เป็นเหมือนเจาะรูตัวนี้นะครับ DWHT 14691-0 นะครับ แบบปากสั้นนะครับ DWHT นะครับ 14694 นะครับ DW ก็น่าจะ DEWALT HT ก็น่าจะ hand tool นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายปากยาวนะครับ ตัวปากยาวนี้นะครับ DWHT 14675 นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วก็ลองติดตามที่หน้าเพจของทาง DEWALT Thailand ดูนะครับ เพราะว่ารู้สึกน่าจะกำลังนำเข้าอยู่นะครับ พวก hand tool ของ DEWALT นะครับ ผมบอกได้เลยนะ ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็จับถนัดมากนะครับ ตัวนี้ทำงานด้วยมือเดียวนะครับ แต่ผมไม่รู้ราคานะ ก็ลองติดตามหน้าเพจกันดูนะครับกำลังจะนำเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับ ทั้งงานเหล็กงานไม้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทาง DEWALT ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวยมาก สวยมากนะครับ ไปแล้วครับ